ทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าใกล้เบียดเบียนหนึ่งกันและกันเลย
อัพยาปัชชาอัพยาอ่าจงเป็นสุข
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่
หนึ่งไปด้วยกันเลย
อานีคาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี
ตานังปาริหารันตุ จงเป็นสุขเป็น
ความสุขใจ
เถิด
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้น
ทั้งเลยเถิดเตรียมก้าหนูด้วย